ระหว่างทีมลัคกี้พูแบดมินตัน กรรมการตัดสินในแมตช์นี้นะคะ คุณเปียก คุณอู๊ดและคุณขวัญ
เอาฮะมาดูกันต่อครับเมื่อสักครู่นี้ตัดเข้าโฆษณานิดนึงนะ รายการ BADBEAR Series 9 นี่ต้องบอกว่าได้รับการสนับสนุนมากมายนะครับทีนี้จะเป็น ทีม Lucky Pool แบดมินตันเจอกับทีม 2PM นะครับ
สำหรับแมตช์นี้นะคะเราสามารถดูผลการแข่งขันได้เลยนะคะ
คู่ mix เนี่ยเป็นทีม Lucky Pool
นักกีฬาสามารถเลือกแดนกันได้เลยนะคะ
คุณเซียน สุภาพบุรุษนะครับทัศนัย ลุยประเสริฐนะครับคุณเซียน จับคู่กับคุณพัชรี ภูนุภาหรือว่าคุณแวว คุณเซียนที่39คุณแวว31นะฮะ ก็เป็นหนุ่มสาวจากชนเมืองชนด้วยกันทั้งคู่ นะครับ เจอกับทีม 2PM ครับ นี่นะครับคุณวินประกรณ์สว่างสุขและคุณพงษ์พัฒน์เหลืองวงไพศาลคุณม้ากับคุณอิง31กับ43จากกทม
กทม
อกทม
แหมมีเสียงเหินด้วย
แม่ <laughs> แมตช์ที่3ของการถ่ายทอดสดทางแบดแบก9ซีรีส์
ครับ
นะครับโค้ช
ก็ก่อนที่การแข่งขันคู่นี้จะเริ่มขึ้นครับป๋ายาว
ครับว่า
เรามาพูดถึงผู้ใหญ่ใจดีครับสปอนเซอร์ในการที่เข้ามาสนับสนุนการจัดการแข่งขันและการถ่ายทอดสดครั้งนี้ของ BADBEAR THAILAND LEAGUE
ครับผมมีใครบ้างครับโค้ช
นะครับ โยเน็กครับนะครับผลิตภัณฑ์โยเน็ก
เหลือมือ NS สายล่างอีกหนึ่ง
แล้วก็ตัวที่2ป๋ายาวอะไรดี
ยาสีฟัน We Care ซื้อได้ตอนนี้ตาม
ครับ นี่
ซูเปอร์สโตร์หลายๆที่แล้ว
ครับแล้วก็แบดแบร์ลืมไม่ได้เลยครับแบดแบร์แบดมินตันกรุ๊ป
ครับใช่
นะครับของคุณไพศาลหรือคุณโท
ใช่
ตัวต่อไปอะไรครับ
ร้านอาหารแม่มังกร
นี่เขาบอกเป็นบุฟเฟ่ซีฟู้ดนะครับ
โหน่าไปลองน่าไปชิมนะแต่ถ้าโค้ชไปนี่เขาอาจจะเจ๊งได้นะเพราะว่า
<laughs> ช่วงหลังผมกินน้อยแล้ว
อ๋อกินน้อยแล้วนะ
แล้วก็ต้องไม่ลืมครับอีกหนึ่งถ้วยรางวัลสวยๆครับจาก RS Trophy
ครับ ISO Free และ
นะครับ
สนามที่ไทยแลนด์บางใหญ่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 
แน่นอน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 
<laughs>
ไม่มีใครใส่แอคโคเราก็ใส่กันเองเกมเริ่มครับ
N S สายล่างรอบ 8 ทีม ทีมพิมรี่บาย
ไอ้ยะ
ทางฝั่งที่หันหลังให้อยู่นี่ทีมจากชลบุรีใช่ไหมครับ
ใช่ฮะใช่ฮะ
นะครับนี่ใส่ชุดในของ
เกาหลีเลยอ่ะแล้วก็โกเลียป่ะนี่
เกาหลีเลย เกาหลีใต้เลย
ที่ 5
เพราะว่าข้างหน้าคือเป็นฟอร์มและเป็นสปอนเซอร์ของเกาหลีเลยแหละ
อืมสวยอ่ะเสื้อสวย
งั้นเราก็ตั้งให้เขาเป็นชอยซอยคิวกับชินเซียงชานไปเลยไหม
อัจฉะ
นี่
แมตช์ที่
สุดเกาหลีนี่นะโค้ช
ครับ
คู่ mix double อ่ะ
N S ประเภท
ไม่ขาดตอนนะ
ใช่ถูกต้อง
ต่อไป
ตอนนี้ก็ยังมีที่กลับมาจับคู่กันอีกครั้งก็คือโซซงแจกับแชยูจุง
โอ
น่ากลัวเลยครับโดยเฉพาะพ่อหนุ่มโซซงแจ
้
ทีม
ก็คือ
STU
คู่ mix ของเกาหลีนี่ผู้ชายตบกระจายอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วมือผู้หญิงก็เป็นมือปั้น
คุณนิธินุชและคุณปัณวัฒน์
ครับ
นะฮะคุณพัชรีครับก็จะเป็นคนเสิร์ฟโอ้โห
นี่คุณเอสของป๋า
ครับ
<laughs> เขาบอกมาว่ามือหน้านี่คิมฮานานี
<laughs> เฮ้ยผมชอบ
่ คิมฮานาสาวแขนเล็ก
เฮ้ยแปลว่า ใช่คุณเอ็ดดี้รุ่นเดียวกันดูเกาหลีรุ่นเดียวกันเลย
อันนี้ไม่คิมฮานาอันนี้คิมฮานะ
แฮ่ เพราะว่าคิมฮานาน่าจะเลิกไปแล้วนะโค้ช
<laughs> คิมฮานาเลิกแล้วครับตอนนั้นคิมฮานาจับคู่กับโคซังยุน
ใช่ ใช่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 
แล้วเป็นแชมป์โลกด้วย
ใช่คิมฮานาเป็นนักแบดมินตันที่แขนเล็กที่สุดในโลกไงที่ผมเคยบอก
นะครับ
แมตช์ที่
โอ้โหนี่ตะโกนก่อน
เอาเดี๋ยวเอา
<laughs> โอ้ยลูกนี้นี่เสียฟอร์มนะเนี่ยโอ้ยเขินเขินตะโกนออกครับลูกนี้แต่มันไม่ออกมาดูภาพช้ากันครับมาดูภาพช้าที่ฉีกหน้าทางฝั่งพี่ผู้ชายกัน
นี่ ความสนุกสนานของแบดเว็บก็คืออย่างนี้แหละ
นี่ครับเดี๋ยวดูถึงไหมอ๋อไม่ทันครับ
อ๋อไม่มี
ให้ดูในรูปนี้แทน
อันนี้แต้มถัดไปแล้ว แม่
คุณทัศนัย
ฮะผิดพลาดกันได้คนเราธรรมดานิดหน่อยครับนิดหน่อยเอาใจช่วย
นะครับ
แมตช์ที่ 235 ประเภทมือทีบวก
นำยาวเลยฮะ6-2 นี่คราวนี้เช็คดีคราวนี้เช็คดี คนเราเช็คพลาดกันได้
กลัวแล้วอ่ะกลัวพลาดแล้วอ่ะ
คุณณัฐวัฒน์พงษ์ชลบุรีคลับ คุณภวัฒน์และคุณณพล
ที่กำลังจะเสิร์ฟนะครับคุณพัชรีนะครับจากทีมลัคกี้พูแบดมินตัน
กรรมการคุณภูมิ แมตช์ที่
ขออภัยครับ
โอ้ยแบ็คแฮนด์ลูกนี้ไม่ข้ามเน็ตครับ
235
จะแก้ไขไปหน่อยคุณทัศนัย
คุณสุริยันและคุณณัฐวัฒน์พงษ์ชลบุรีคลับ
โอ้ยโดนขอบไม้
คุณภวัฒน์และคุณณพล ลงทำการแข่งขันในสนามที่
นิดเดียวฮะ
16 กรรมการ
คุณทัศนัยชื่อเล่นชื่อคุณเซียนนะคุณพัชรีชื่อคุณแวว
ครับ ใช่
เราช่วยกันจำส่วนทางนี้ครับที่กำลังจะรับนี่คือ
ใช่
คุณเซียนเสิร์ฟก่อนคุณเซียน ทางฝั่งนี้นี่ที่เข้าไปรับนะครับเมื่อสักครู่นี้คือ คุณอิง นะครับ นี่คุณอิงดักหน้านี่แหละคุณอิง
อืม
นะครับ ส่วนคนหลังคุณมาร์คครับ
ฮะ
วินประกรณ์ นะตอนนี้จำได้เดี๋ยวสักพัก <laughs> หรือมิก
<laughs> จะวางหน้าเน็ตไม่ข้ามครับคุณทัศนัยน่าเสียดายนิดเดียวนิดเดียว โอ้โห
โอ้นี่เสิร์ฟแบบไอ้นี่เลยนะเกเซียโพลี่นะ
เกเซียโพลี่
เกเซียโพลี่ตอนนี้เสิร์ฟไม่ได้เสิร์ฟอย่างนี้เลย
ใช่ใช่
นักแบดระดับโลกก็มาครับ
แมตช์ที่
ใช่ครับท่าเสิร์ฟครับ
มา
236 ประเภท
เหมือนกันเลย
เท่าที่เราจำได้นะ
มือทีม
<laughs> ถ้าเราจำไม่ได้ก็ไม่เอามา นำอยู่ครับ 9-5อุ้ยแต่
แมตช์ที่ 236
คุณพัชรีหรือคุณอิงอ่ะเสิร์ฟเสี่ยงนะ
รอบที่ 2 ทีมชยา
เสี่ยงกับการโดนจับเสิร์ฟนะ
และทีมยศ
คือจดเสิร์ฟสูงนะเพราะตัวเธอสูงด้วยอ่ะ
คุณวีรวัฒน์และคุณสุภชัย SBU ทีมคุณพุทธิพงษ์และคุณ
6-9ครับตอนนี้
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 6 กรรมการพี่
อ้าวผมกำลังจับอยู่ว่าลูกนี้คุณเซียนจะพลาดอีกไหม
แม่แม่ โค้ชก็คนเราพลาดทีเดียว
เฮ้ยผมแผนกขยี้อยู่แล้ว
คุณวีรวัฒน์
เมียใช้ซักผ้าประจำขยี้
ใครอ๋อแม่ถึงว่าดิขยี้เก่งแท้
พุทธิพงษ์และคุณ
โอ้โหดูแบ็คแฮนด์ลูกนี้โอเคเลยนะ
โอ้โหเทคตบเลยเป็นไง
เห็นไหมอ่ะเนี่ยนะ
กรรมการ
เสียงมาตลอด
11-6
ผมบอกให้นะคุณเซียนนะถ้าตีครบ2เกมนะไม่เหนื่อยตอนตีหรอกเหนื่อยตอนตะโกนนี่แหละ
อ๋อพอเลิกแล้วเจ็บคอ
ที่
การนำอยู่ครับในช่วงครึ่งเกมนะครับจากทีม1ตกเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งนะ 1.5 นี่คือชื่อทีมทุกทีมเลยเหรอไม่ใช่นะผมว่ามันอาจจะเป็นเลขอะไรขึ้นมาหรือเปล่าเนาะ
ใช่เป็นเลขเป็นเลขเขา
เนอะเพราะว่าเมื่อกี้ผมไปอ่านเพราะชื่อทีมจริงๆมันแค่ Lucky Pool แบดมินตันนะ
ลัคกี้ปูลัคกี้ปู
1.5 มันคือที่ขึ้นมาอันนั้นเฉยๆนะผมก็งงเฮ้ยทำไมชื่อทีมมันขึ้นมาลูกครึ่งหมดเลยเนาะ
แพงอะฮะ
ลองสิรออะไรอ่ะ
<laughs> รอสิรออะไร แม่
แมตช์ที่ 238 ประเภท
เมื่อวานก็ลองไปแล้วฮะแมนซิตี้ชนะ
11-6
3-0
คนคุณวิ่งไม่ไหวแล้วคุณศักดิ์
ชมกันต่อครับคุณเซียนเสิร์ฟ
เสือสิงห์
อุ้ยเสิร์ฟมุมกว้าง
ดีโอ้โห
โอ้โหนี่เซียนจริงนะ
เซียนเซียนเซียนสมชื่อสมชื่อ
12-6
กรรมการคุณพีนะ แมตช์ที่ 238
โอ้ย
โอ้ลูกนี้ พลาดไปนิดหนึ่งครับทางทีม
13-6
2PM นะพยายามจะตัดเสิร์ฟแบ็คแฮนด์ออกด้านหน้านะครับ
CCC
เสิร์ฟกินเลยแบบนี้
และคุณเกรียงไกร
อันนี้คุณมาร์กนะ
ทำการแข่งขันใน พบทีมเสือสิงห์ชนีแลนด์คุณสกุล
เอา
เปลี่ยนทรง
วางดีครับฝั่งนี้ไปกักกันเองฮะ
7-13
คุณแววกับคุณเซียน แววกับเซียนกักกันเองไล่มาเป็น7-13โอ้โหจะตบทีเดียวอยู่เลยฮะ
เปลี่ยนทรง 14-7
คุณเซียนนี่มารยาทดีด้วยนะครับตบจิกแล้วยกมือขอโทษด้วย
นะ ถ้าจริงๆถ้าจะขอโทษก็ไม่น่าไปทำเขาพูดถึง
<laughs> สวยมาก
ยังไงอ่ะ
ไม่รอด
โอ้นี่ทำคะแนนนำออกไปห่างแล้วนะตอนนี้นะครับ
15-7
14-7 แล้วนะ ครึ่งต่อครึ่งเลยอ่ะนี่เข้าโครงการคนละครึ่งเลยเนี่ยตอนนี้นะ
เซียนจริงๆ <laughs> โค้ช
800ใช้3ปีอะไรอย่างเงี้ยนะ
บ้า
หาเรื่อง
หาเรื่องแล้ว
งาน
เปลี่ยน
โค้ช
ไม่หา
ทรง
ดิ
หาแต่เรื่อง
แม่
นี่
เงินทองไม่หา
8-15
คุณป๋ายาวคุณทำไมทำขยับจะลุกหนีผม
หนีดิครับ
SBU ทีม คุณสุรวัฒน์และคุณ
อย่าตามมาครับ 2PM ครับ 8-15โอ้ยแต่เสิร์ฟสั้นนะลูกนี้
คุณรัชตะและ
นิดนึงนิดนึง
คุณอิงน่าเสียดายคุณอิง
เปลี่ยนทรง
ลงทำการแข่งขันใน
นิดนึงนิดนึง
16-8
สนามที่ 1 กรรมการคุณเตชิน
ตอนนี้พยายาม
ขอเชิญนักกีฬาทีม SBU ทีม
เบรกเกมของทางฝั่งของ นะครับพูแบดมินตันให้ได้ก่อนนะ
คุณสุรโชคและ
ดูดิแบ็คแฮนด์แก้ไขดี
ลัคกี้พู
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 13 ตอนนี้ด้วย
โอ้ยสวยครับจิ้มมา
โอ้ย
ขอเชิญ
เปลี่ยนทรง
นักกีฬาทีม SBU
9-16
คุณอิงกับคุณมาร์คครับจาก 2PM ผมว่าชื่อทีม 2PM นี้ก็ติ่งเกาหลีเหมือนกันแหละ
ทีม คุณสุรโชคและคุณรัชพงศ์ ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 13
ถูกต้องก็วง 2PM ไง
นะใช่ไหม วง 2PM นะ
กรรมการจับเวลา 5 นาทีค่ะ
เปลี่ยนทรง
เราสองคนน่าจะไปทันเกาหลีตอนช่วงวงดงบังชิงกีอ่ะ
17-9
โค้ดน่ะ
<laughs> ยังเคยมีคนบอกผมเหมือนคังโฮดงเลย
ปาด
อ้วนอ้วนไงอ้วนอ้วนมันไม่ได้หล่อ
<laughs> รอดไม่รอด <coughs> โอ้แต้มนี้สูสียังไงดี ดูดิครับ
โอ้นี่โอ้โห
โอ้โห
มาช้าไปนิดนึงครับคุณมาร์คทั้งคุณมาร์คแล้วก็คุณอิงเป็นแบตสไตล์จับไม้หน้าเดียวเหมือนกันเลยนะแล้วชนลูกข้างหน้าดีนะครับ
18-9
แต่ต้องบอกว่าเซียนทัศนัยนี่ จังหวะล้วงไม้ต่ำๆท้ายคอร์ดนี่แกเลี้ยววางหน้าได้หมดเลยนะซ้ายขวาซ้ายขวานะ แต่ที่จะวางหน้าโดนเขาดักรออยู่แล้วครับ
เปลี่ยนทรง
แล้วเป็นลักษณะคุณเซียนนี่เป็นคนเลี้ยวไม่ค่อยเปิดไฟด้วยใครขับ
10-18
ฝั่งตรงข้ามก็
ตามหลังนี่ชนตูดพังเลยนะ
นั่นนะดิ
<laughs> โอ้พยายามดักหน้าเน็ตได้หมดแล้วครับตอนนี้ครับคุณอิง
เนี่ยรู้แล้วฮะรู้แล้ว
11-18
อิงบอกไม่ถอยแล้ว
เขาอ่านเกมอะนะเขาอ่านเกมว่าทางฝั่งเซียนกับทางคุณแววนี่
เนี่ย
ขอเชิญนักกีฬาคู่กีฬา
เอาลูกลงครึ่งคอร์ดเยอะ
ใช่ใช่
ที่ดังต่อไปนี้ ลงวอร์มได้ที่สนาม 2
อิงบอกอิงไม่ถอยแล้วครับ
นะอิงไม่ยอมแล้ว
ดักหน้าอย่างเดียว
ทีจับยักษ์
อิงฟ้าวราหะก็มา
ชเลิศ
โอ้ยยะ
ทีมธนบุรี
โอ้นี่ทันข่าว
เดี๋ยว
ธีรพัฒน์และ
ทุกข่าวเลยอ่ะ
ผมทำดนตรีแล้วป่าเต้นนะแล้วเดี๋ยวผมเอากล้องถ่ายออกให้
<laughs>
ตาดาดาตาดา
11-18
โอ้โห
โค้ช
เดี๋ยวกลัวคนเขาง่วงกัน
เอาเบียร์สักป๋องไหม
กลัวเขาง่วงกันโอ้ยพูดได้ในแบบเว็บไซต์คุยได้
หลังจากเราได้ลงสนาม
อุ้ยสบาย
12-18
สามารถวอร์มในสนาม
แล้วที่พูดไปนี่ ยังไง
ได้นะคะ
พวกเพื่อนๆที่ชมการถ่ายทอดสดอยู่นะครับ
ขอให้วอร์ม สนามที่ 2ค่ะ
ทางแบดแบร์แบดมินตันกรุ๊ปแล้วก็เพจของแบดแบร์ทุกเพจเลย
ครับ
นะครับ
13-18
ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย โดยเฉพาะคนที่ดูอยู่แล้วอยู่ในสนามแข่งขันที่ทีไทยแลนด์ตอนนี้ด้วย
อือหือ
ถ้าใครจะเมตตาเอาเบียร์มาเสิร์ฟเราสองคนก็ไม่ว่านะไม่ว่านะเดินเข้ามาได้นะครับห้องถ่ายทอดอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์ที่เขาขายน้ำนะเอามาได้นะเราไม่ว่าครับ
โอ้ย ขอกันดื้อๆเลยเหรอ
เฮ้ยผม
เปลี่ยนทรง
รออยู่
ดื้อๆเลยนะโค้ชนี่
เดี๋ยวเสียงแห้ง
19-13
19-13 แล้วอ่ะขณะที่โค้ชน้ำอยากจะซดเบียร์ตอนนี้
<laughs>
ฝั่ง ลัคกี้พูบอกขออีก 2 คะแนน
ที่ 2 เรา ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการแข่งขัน
โอ้ยดูเขาเน้นจริงนะคุณเซียนนะ
รอบ
เนี่ย เอาลูกลงหน้าเดียวโอ้แต่โค้ช
โอ้โห
คิดเหมือนผมว่าทำไมฝั่งนู้นเวลาขึ้นลูกมาออกหลังหมดเลยอะ
20-13 แต้มเดียวเกม
ผมว่าส่วนหนึ่งมันไม่เกี่ยวกับลมนะเพราะลมในสนามไม่มีหรอกครับไม่มีแต่เพียงแต่ว่าเขาเข้าหน้ามาแล้วเขาตีลูกแหลมเยอะ
ไม่มี <laughs> ไม่มี อ๋อ
ทั้งฝั่งคุณดิงกับคุณมาร์กเนี่ยเขาตีลูกแหลมเยอะไปนิดนึง
เข้าใจเข้าใจ
เดี่ยวมือเอสรอบที่
ได้เลย
เกม
รอบ8
ก็เกมแรกเป็นของทางฝั่งทีมลัคกี้พูก่อนนะครับ
21-13
ครับ
คะแนน 21-13 นะ
โอ้โห
ทีม 2PM เสียเกมแรกไปก่อนครับเป็นระดับมือ N ทับ S นะแล้วรอบ quarter นะรอบนี้คือใครผ่านเข้าไปนี่ติดรางวัลแล้วนะ
อืมอันนี้ quarter แล้วเหรอโค้ช
คือ ใช่ครับเนี่ยเขาขึ้นมา
ที่ 241 ประเภทเดี่ยวมือเอสรอบ
N ทับ S quarter แล้วครับเพราะ N ทับ S เนี่ยแข่งกันมาตั้งแต่เมื่อเช้าตั้งแต่ตอนเช้าแล้วครับสำหรับในประเภทมือนี้นะครับ
ทีมเสือดำคุณ กรชัย
เพราะว่าแบตเว็บนี่เราทราบกันดีว่าถ้าเกิดผ่านเข้า
รอเพื่อนแข่งคุณณัฐสภาสิทธิโอวา
ที่ 3เนี่ย ก็จะเป็นที่3 ร่วมแล้ว
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 8กรรมการคุณเอิร์ธค่ะ
ในรอบ semi-final
แมตช์ที่241ประเภทเดี่ยวมือเอสรอบ8ทีมเสือดำ
ก็นี่เพิ่งเป็นคู่ที่ 3เนาะป่าเนาะในการถ่ายทอด
คุณกรชัย กรชวังกุล
จาก BADBEAR THAILAND LEAGUE
รอเพื่อน
แล้วก็แบดแบร์แบดมินตันกรุ๊ปนะครับ
คุณณัฐสภาสิทธิโอวา
ใครที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ๆนะครับในไลฟ์สด
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 8 กรรมการคุณเอิร์ธค่ะ
ก็ช่วยแชร์ให้เราด้วยนะครับ เราจะได้ให้เพื่อนๆที่เขาไม่ได้มาที่สนามหรือ
หลังจากที่แข่งประเภทเดี่ยวมือเอสเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่ได้มาร่วมแข่งขันได้ชมแบดมินตัน ที่เราชื่นชอบเหมือนๆกันได้ชมการแข่งขันสนุกๆครับ
จะเป็นการแข่งประเภทมือ P ลบ P
จากแบดแบร์
ครับ
รอบที่ 2
กรุ๊ป
คุณยักษ์เอสถามว่า NS กับ P บวกอันไหนเก่งกว่าอาป๋า
นี่ถามจริงหรือประชด
ก็อาจจะไม่ทราบจริงๆก็ได้
ผมไม่เชื่อเขาหรอก
ให้โค้ชช่วยอธิบายไง
อ่ะ เราอธิบายไปนะครับ N ทับ S ย่อมจะเบากว่าอยู่แล้วระดับมือนะครับ
ครับ
ระดับมือ P บวกสูงกว่าแน่นอนเพราะว่าสมัยก่อนเลยผมเคยพูดไว้แล้วว่านี่เดี๋ยวก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มเล่นเนี่ย
เซต 2 เริ่มแข่งได้
ก็คือเมื่อก่อนเลยแบตเว็บสมัยก่อนนะไม่มีนะมือ N มือ S
จะเป็นประเภทมือ P ลบ
จะมีแค่มือ P
P นะคะ
C B
ขอให้นักกีฬาเตรียมตัวด้วยนะคะ
แล้วก็มี P แล้วก็มี C บวกแค่นี้เองปัจจุบันนี้เพิ่มมาในมือล่างๆเยอะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อ
อืม
1-0
ระหว่างที่เกมพัก
ครับอ่ะ
นะครับ
เราขึ้นมานี่เกมที่2นะฮะ เกมแรกฝั่งชุดชมพูนี่ได้ไปก่อนแล้วนะครับ 21-13
นะ คิมฮานาเสิร์ฟ เอาไอ้ลูกนี้
เปลี่ยนทรง1 เท่า
คิมฮานาแต่แบบ mix double ของเกาหลีเนี่ยผมชอบใครเยอะสุดรู้ไหม
ใครเอ่ย
คิมแฮวอน
อ๋อโอเค
ตอนภาคมักจะเรียกเธอว่าอาอึมฮิมแฮวอน
2-1
เขาแซ่อึมไง
เพราะว่า
ไม่จริงๆ
เพราะว่าเธอจะหน้าตายแต่การวางหน้าเน็ตนี่แบบแพรวๆมากนะ
จริงๆเขาอึมแฮวอนหรือเปล่า
อึมแฮวอนเนี่ย
3-1
อึมแฮวอนเราไปเรียกอะอึมไงอึมแฮวอนตอนนี้เนี่ยเป็นภรรยาของคิมซารังนะ
อ๋อเหรอ
แต่งงานกับคิมซารังครับ
อ๋อเหรอโอ้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหาใครไม่เจอก็
อึมแฮวอนกับคิมฮานาคล้ายๆกันนะผอมๆเหมือนกัน
4-1
ตัวเล็กกว่าอึมแฮวอน
ตัวเล็กเหมือนกัน ตัวเล็กกว่าหน้าคล้ายๆกันเลย
ใช่
นะครับ คิมซาลังเนี่ยมีคนเวลาผมบรรยายอยู่ที่ทู
นี่
5
วิชั่นนะป๋า
1
ครับ
ก็มีเพื่อนๆในวงการแบดเว็บเนี่ยเขาบอกว่าผมอ่ะกับคิมซาลังอ่ะคล้ายกัน
ขายดิหุ่นขายกันเนี่ย
หุ่นผมมันจะอ้วนกว่าแต่ว่าเขาบอกว่าหน้าคล้ายกันตาชั้นเดียว
<laughs> ตาชั้นเดียว
หน้าผากกว้างๆเหมือนกัน แต่เขาคิมซาลัง
คิมซาลัง
ผมคิมคารากาซัง
โอ้โหใช่เลยฮะใครเรียกเนี่ย โค้ช เวลาเปลี่ยนไปแป๊บเดียวฝั่งนี้นำแล้วครับ 6-1
6
ดูดิไปแก้เกมมากระเดี๋ยวเดียวทิ้งขาดเลยอ่ะ
1
คือ ถ้าให้วิเคราะห์นะ
ครับ
ฝั่งชุดดำเนี่ยดักหน้ามากขึ้นขยับเข้าไปอีกนิดนึงเพราะฝั่งนู้นเอาลงอย่างเดียว
ถูกต้อง ถูกต้อง
จะดีจะแย่กดหน้าเน็ตไว้ก่อนไอ
อุ้ยลูกนี้เข้าไป
เปลี่ยนทรง
แล้วพยายามจะเลี้ยวครับไปทางมุมด้านมุมกว้างอะนะ
2 6
เสียดายเลยคุณอิง
เสียดายแทนครับเสียดายแทน
ทางฝั่งของลัคกี้พูตามอยู่ห่างๆครับ2-6ออกหลังไหม
อ๋อ
3
ขึ้นล้นไปนิดหนึ่ง
6
แรงเป็นนิส อ้า
เปลี่ยนทรง
นี่เสิร์ฟสั้นครับ
ว
มีคนถามผมนะป๋า
7
ครับ
ว่าป๋ายาวมาบรรยายแบดมินตันเนี่ยเขาเคยฟังป๋ายาวบรรยายตั้งแต่สมัยทูวิชั่นแล้วเขา
3
ฮะ
ถามผมว่าป๋าตีแบดเป็นไหม ผมบอกเอ้ยป๋าตีดีเลย
เปลี่ยนทรง
ผมก็เลยบอกเขาไปป๋าทุกวันนี้ก็มาตีด้วย
4
ตี
กัน
7
เดี๋ยวตีดีนี่ตีอะไร
คือตีแบดดีเลย
อ๋อตีแบดดี
ดีตรงไหนรู้ไหมดีที่ไม่คู่กัน
ฮะ
ไม่คู่กับผม
<laughs> ก็ธรรมดาผมอาจจะพากแบดแต่ปกติผมตีอย่างอื่น
เปลี่ยนทรง 8 4
ตีกอล์ฟ
ตีสระบุรี
<laughs> โดนไหมล่ะ
โอ้ยประตูโล่งเลยลูกนี้
อ้าว
9
โอ้โ
โอ้โหสวย
4
ห
สวย อ่ะทีมงานเอาน้ำมาให้โค้ชนะคนละขวด
อ๋อครับ เอ๊ะมันไม่ใช่ยี่ห้อที่ต้องการ
อ๋อ ไม่มีฟอง
เอาเสิร์ฟสวยเลยครับนี่เสิร์ฟเป็นเดี่ยวเลยนะคุณอิงนะ
เนี่ยฮะ
10 4
จริงๆนะฝั่งนี้นะครับไปดักหน้ามากขึ้น ทำให้ฝั่ง หมีภูแบดมินตันเนี่ยแก้ไม่ตก ต้องเซฟต้องอะไรบ้างครับฝั่งนู้น เนี่ยเอาลงอีกแล้ว เอาลงโอ้แต่พลาดเองอิงพลาดเองฮะอิง
เปลี่ยนทรง 5 10
นี่นะโมโหตัวเองเลย
นะ
5-10ต้องแก้หรือว่าเปลี่ยนแนวทางในการเล่นบ้างนะครับ
5 ต่อ 10 ครับ 5
ลัคกี้พู ตามห่างนิดนึง5-10ไอ้ยะยิงกดหน้าเน็ตติดอีกแล้วครับใจร้อนไปหน่อยครับใจร้อนไปนิด6-10ค่อยๆขยับตามมา
6 10
แมตช์ที่
ไม่เหลือดีครับโอ้โ
เปลี่ยนทรง
242 ประเภท
11
ห
เดี่ยวมือ S รอบ
6
แก้ไขแบ็คแฮนด์มาวางหน้าเน็ตแบบนี้นี่ฝั่งตรงข้ามรอ
8ทีมมันเดย์รีสอร์ท คุณณัชชาคุณพเนียดพบกล้วยหอมอ่าวพยูนคุณจิรายุสตาลิพิชัย
กดเลยครับ
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 12 กรรมการคุณปะ
11-6 ครับ ฝั่งนี้นำอยู่ N กับ S quarter
แมตช์ที่ 242 ประเภทเดี่ยวมือ S รอบ
ครับ ก็อย่างที่เรียนไปนะว่า
8 ทีมมันเดย์รีสอร์ทคุณณัชชาคุณพเนียดพบ
คู่ไหนชนะก็ติดรางวัลแล้วครับ หรือว่าภาษาแบด เว็บก็มงลง
กล้วยหอมอ่าวพยูน
นะ นี่เราบรรยายแบดอยู่มีคนถามเข้ามาไลน์ส่วนตัว
คุณจิรายุสตาลิพิชัย
ว่า
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 2 กรรมการคุณปะค่ะ
มาถาม ฝากถามป๋าหน่อยวันนี้อาร์เซนอลจะชนะไหม
สนามที่
<laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย
ไม่ชนะ
12 นะคะ
จริงป่ะ
<coughs> เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
เพราะอาร์เตต้าเพิ่งได้รับรางวัลกุนซือยอดเยี่ยมไปเมื่อ
เพราะ
2-3 วันที่ผ่านมา
อ๋อมันเป็นอาถรรพ์
มันเป็นอาถรรพ์
มันเป็นอาถรรพ์จริงๆ เป็นอาถรรพ์จริงๆ
มันเป็นอาถรรพ์
โอ้โห นี่ครับ เราบรรยายแบดแต่ว่าเราวิเคราะห์บอลไปด้วยนะ
ระวัง ผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้แต่มันเป็นอาถรรพ์
นะ คือสิ่งมันไม่ใช่เป็นความเชื่อ แต่ว่ามันเกิดขึ้นบ่อย จนมันเป็นสถิติเลย
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ถูกต้อง
11
บอกราคามาดิ
6
<laughs> เกมชมเกมกันต่อครับ ก่อนที่ตำรวจจะมาลง
แมตช์ที่ 243 ประเภทเดี่ยวมือ S
สวยครับตรงนี้
สวยสวย
ทีมเลสพอต
เปลี่ยนทรง
คุณ
7 11
ขยับไปอีกนิดครับเป็น 7-11
ณัฐพงษ์เลิศวิทยาวงศ์พบเสือดำคุณมงคลสมรูปลงทำการแข่งขันในสนามที่
รอบแบ่งกลุ่มเนี่ยคะแนนแรกมีส่วนสำคัญมากๆนะป๋าเพราะว่า
14 กรรมการคุณหญิงค่ะ แมตช์ที่
ถ้าเกิดเราแพ้คือมันแบ่งกลุ่ม 4 คู่อะ
243 ประเภทเดี่ยวมือ S รอบ
ถ้าแพ้2 ครั้งรู้อยู่แล้วว่าตกรอบแน่นอนแต่ถ้า
8 ทีมเลสพอต คุณณัฐ
เปลี่ยนทรง
เสมอ
พงษ์
มันต้องมาดูคะแนนใน
เลิศวิทยา
12
เวลาคะแนน
วงศ์
7
รวมออกมาเสมอกันอีก
พบ
อ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เสือดำ คุณมงคลสม
ืม
ชนะเลยแล้วเป็นคะแนนดีกว่า
รูปลงทำการแข่งขันในสนามที่
อืม เข้าใจเข้าใจ
14 กรรมการคุณหญิงค่ะ
แต่ตอนนี้ในเมื่อทางฝั่งของ 2PM เสียเกมแรกไปก่อนแล้วเนี่ยก็ต้องพยายามทำเกม2ให้คะแนนมันมีความห่างเยอะ
อืม
เปลี่ยนทรง
ไม่แต่นี่ quarter ไม่ใช่หรอ
8
อ๋อใช่นี่ quarter ลืมไปอันนี้
12
quarter แล้วนี่ quarter แล้ว
quarter ขออภัย นะถ้าได้แบ่งกลุ่มก็จะเป็นลักษณะแบบที่ผมเรียนไปนะแต่ไปเป็น quarter นี่ก็จะมีเกม3อุ้ยเกือบไปนะเนี่ยจริงๆอ่ะ
นิดเดียวครับ
คุณยิงดักแล้วนะ
9 12
เกมนี้ฝั่งนี้ไงต้องเอาเกมนี้ให้ได้นะครับ
ตอนนี้นะคะคือประเภทเดี่ยว
ครับ
แต่ตอนนี้มันช่องว่างมันลดมาเรื่อยๆแล้วนะฮะเหลือ
มือ S รอบ 8 คู่นะคะ
3แต้มเอง
ลำดับต่อไปจะเป็นประเภทมือ P ลบ
โอ
P นะคะ
้ยขึ้นไม่ถึงหลังก็
ขอให้นักกีฬาทุก
10
โดนคุณเซียนกด
คนเตรียมทำการ
12
ดิครับ
แข่งขันด้วยนะคะ
สวยมากโอ้โห
เปลี่ยนทรง
คุณอิงวันนี้ดักรอหน้าเน็ตอย่างเดียวครับเซียนกดมานี่อิงพร้อมหน้าเน็ตเลยปาดนิ่ม
13-10
ถือว่าอ่านเกมดี
ๆใช่
อุ้ยโดนหลอกลูกนี้โอ้ยจะออกหลังอ่ะ
เปลี่ยนทรง
นี่กระตุกจังหวะ2สวยแล้วนะมาร์กอ่ะ
11-13
แรงไปหน่อยแรงไปหน่อย
โอ้โห
มีคนถามบอกลิเวอร์พูลมงแน่ ต้องไปเช็คนะลิเวอร์พูลไม่น่าจะมีเตะนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่ามีบางคู่เลื่อน
เปลี่ยนทรง
เลื่อนครับเลื่อนไป3คู่สัปดาห์นี้
14-11
เพราะว่า พระราชพิธีศพ
ใช่ครับ
พระศพ ของควีนอลิซาเบธนะฮะ
แมนยูของผมก็ไม่เตะก็เลื่อน
15-11
ใช่ไหมเลื่อนหลายคู่
เลื่อนอะดีแล้วไม่เลื่อนเดี๋ยวแพ้
<laughs> เฮ้ยเขาดีขึ้นมาแล้ว
ลูกนี้ตบเข้ากลางโอ้โหอยู่เลยครับ
เปลี่ยนทรง
ผมว่าตอนนี้ทางฝั่งของคุณเซียนกับคุณแวว
12-15
ครับ
เน้นมาทางคุณอิงเยอะ เนาะ
ใช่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  จี้มาฮะ
ไม่อยากเล่นเกม3 แน่นอนนะ
12-15 ใช่แน่นอน
แต่ทางฝั่งของ 2PM บอกไม่ได้ แบดมินตันดีๆต้องมีเกม3 ป๋าเคยบอกไว้
13-15
<laughs> เมื่อไหร่ จี้มาแล้ว13-15โอ
อุ้ยและเก้ตชนกันด้วยครับคุณมากับคุณ
ย รีบไปหน่อย
14-15
อิง
14-15แล้วอะดูดิ ก็เดี๋ยวเดียวเอง
ไม่แน่นะไม่แน่นะตอนแรกนำอยู่เยอะเลยนะ
เยอะครับตอนครึ่งเกมโอ้โหนำครึ่งครึ่งอะ ทันเลย
เอาละสิเกมเปลี่ยนแล้วคราวนี้
15 เท่า
ถ้าตามมาทันนี่เกมเปลี่ยนนะครับ
ไอ้ยา โอ้โหโอ้โห แกกดหน้าเน็ตลงมาดีจริงๆนะ เนี่ยเอาอีกละท่าเดิมเลย ตีอยู่คนเดียว เซียนเล่นอยู่คนเดียวโอ้ย
นี่ตอนนี้นะผมบอกให้นะคนที่เหนื่อยที่สุดนะคือใครรู้ไหม
ใครครับ
คุณแววเมื่อย
16-15
ทำไมอ่ะ
หลัง
<laughs> ก้มอย่างเดียว
ก้มอย่างเดียวเลยก้มอย่างเดียวเลยตอนนี้โอ้ หลบทั้งข้างหน้าหลบทั้งข้างหลังอ่ะ
แซงนี่ฮะ16-15 ออกอีกไปกันใหญ่
ออกหลังอีกด้วย นะ
โกโซบิ๊ก
ไปกันใหญ่
17-15 ครับ
ไปกันใหญ่
ร้านนี้เขาดังนะ
ร้านนี้เขาขาว scoreboard เราค้างนะครับน่าจะเป็น17-15แล้วนะฮะ
ผมเกือบได้ไปกับป๋านะร้านนี้นะ
มาที่
วันนั้นอ่ะวันแดงเดือดอ่ะ
เปลี่ยนทรง
ต้องพกไปสัก 30,000 นะ
ผมไม่ได้ไปไง
16-17
ผมก็เลยไปติดโคนันจากร้านอื่นเลย
<laughs>
ถ้าไปร้านนั้นอาจจะไม่ติดกันอะ
14-15 วะเนี่ยผมบอกสกอร์ผิดนะฮะ
โอ้ยลูกนี้อีกแล้วครับพยายามจะประกบตรงหน้าเน็ตนะตรงตัวทีอ่ะพยายามจะกดเปลี่ยนน้ำหนักชมจากภาพช้านะลูกนี้ครับคุณยิงยกแร็กเก็ตแล้วพยายามจะประกบลงไปแต่ว่าโดนไม่ดี
เปลี่ยนทรง 18-16
ไปโดนขอบแร็กเก็ตอะสิครับ
สกอร์น่าจะขึ้นผิดอยู่นะค้างอยู่สกอร์ค้าง
สกอร์ในจอถ่ายทอดนะ
ทั้ง ด้วยสนามก็ด้วย
นักกีฬาก็ไม่ได้ดูเลยด้วยว่าตอนนี้
เปลี่ยนทรง
ต้องฟัง
คะแนนเป็นเท่าไหร่แล้วนะครับ
17-18
17-18 ผมดูปากกรรมการ
เพราะป๋ามองเห็นพอดี สกอร์ค้างอยู่นะครับตอนนี้สกอร์ค้างนิด
เอา
เปลี่ยน
นึง
17-18 ก็เป็น19-17
ทรง
เลยดิ
19-17
19-17 ฮะเสิร์ฟออก
ทั้งฝั่งของ ลัคกี้พู กลับขึ้นมานำนะ จะขึ้น match point เลยไหม
เอา
โอ้ยสวนดีครับลูกนี้คุณอิงทำสำเร็จครับสวน cross ไปนะผ่านโฟร์แฮนด์ของทางคุณแววไป
เปลี่ยนทรง 18-19
โอ้โห
นี่ครับชมจากภาพช้า โอ้แล้วเสิร์ฟไปแล้วโอ้ยเสิร์ฟออกหลังอะสิเพราะเสิร์ฟคู่นี่เส้น
เปลี่ยนทรง
เส้น
เสิร์ฟ
20-18
ใน
ใน
แต้มเดียวจบการแข่งขัน
กลายเป็น match point ครับของทางฝั่งของลัคกี้พู
โอ้โห เจ้มจนน่ะ
โห เกมเปลี่ยนเยอะจริงๆนึกว่าจะมีเกม3แล้วตอนแรกอะ
ใช่ ใช่
กดเลยไหม
รอดไม่รอด
โอ้โหนี่
ไม่รอด
เกม
ครับม้วนตัวเลยครับ
21-18
นี่คือมันเป็นสิ่งที่นักกีฬาทุกคนคาดหวังไงป๋าเพราะว่าพอผ่านรอบ
ว่า
quarter แล้วมันติดมงแล้วไงอย่างน้อยไม่มือเปล่าแล้วถูกป่ะ
ขอให้
นี่ไง
หญิง
happy แล้วมีอะไรติดมือกลับบ้านแล้วอยู่ที่
คุณสุภเลิศและ
แน่นอน
ว่าจะได้เยอะได้น้อย
ทีมชลบุรีคุณวีรพัฒน์
ใช่
โอ้นิดเดียวครับนิดเดียว
และ
แล้วเหมือนเดิมนะนักกีฬาที่คุณได้รางวัลแล้วนะครับ
standby รอที่โต๊ะกรรมการ
ไม่ว่าจะเป็นเข้ารอบไปหรือว่ารางวัลชนะเลิศก็แล้วแต่ถ้าคุณจะมีจิตเมตตาจิตใจเมตตามาให้ผู้บรรยายบ้าง
ขอให้นักกีฬาทีมหญิง สุภเลิศและ
แบ่งมาบ้างก็ไม่เป็นไรนะไม่ติดนะฮะไม่ติดนะครับ
<laughs> ว่าแล้ว ว่าแล้ว
ที่ห้องบรรยายเห็นนะห้องกระจกใสๆที่ผมโบกไม้โบกมือเนี่ย
นั่นนั่นนั่น
เดินกันเข้ามาได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ
รบกวนให้ไปเข้าโครงการคนละครึ่ง นักกีฬาครึ่งผู้บรรยายครึ่งเนี่ย
คนละครึ่งได้นะแต่ถ้าจะเข้ามาทุบไม่ต้องมานะไม่ต้องมาล็อกประตูอยู่ นะครับเป็นคู่ของทางลัคกี้พูนะครับเอาชนะทีม
เออ
2PM ไปได้
ใช่
ผ่านเข้าสู่รอบ semi-final ของมือ N ทับ S
สุดยอดสุดยอดยินดีด้วยยินดีด้วย
นะครับ
ส่วนทีมที่แพ้โอกาสหน้าว่ากันใหม่
ถูกต้องนะก็อย่างที่บอกไปครับแบดแบร์แบดมินตันกรุ๊ปยังมี2รายการใหญ่
ครับ
ในเดือนพฤศจิกายน1รายการที่สนามแบดมินตันพาเพลิน
ครับ
แล้วก็ในเดือนธันวาคมกลับมาที่สนามแบดมินตันทีไทยแลนด์บางใหญ่อีกครั้งหนึ่งกับ
ครับ ใช่
แบดแบร์แบดมินตันเวิลด์ทัวร์ไฟนอล
ใช่สุดยอดสุดยอด แล้วก็รีบสมัครกันนะอาจจะเต็มแล้วด้วยอะเพราะว่าคุณโทรบอกว่าไม่เก็บค่าสมัครอ่ะ
จริง ใช่ครับสำหรับคนที่เป็นขาประจำหรือว่าลงรายการนี้
อ๋อ
ทุกซีรีส์เลยหรือทุกรายการนะครับเขาจะมีเลยมีทั้งไม่ต้องเสียค่าสมัครก็มีอย่างรายการเนี้ยณวันนี้เนี่ยก็สำหรับคนที่ลงบ่อยๆแล้วก็ไม่เสียค่าสมัคร
อืม จริงอ่ะ
แต่อาจจะเสียค่าลูกแพงขึ้นมานิดนึงก็คือคละกันไปอะไรแบบนี้นะครับนะลองติดตามทางเพจของ
อ๋อ
ขอเชิญกรรมการคุณเก่งคุณรุ่งชัย
แบดแบร์แบดมินตันกรุ๊ป นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันครู่นึงครับเดี๋ยวมาชมกันในคู่ต่อไปกัน